ครับผมอาจารย์สุวิทย์ ด้วงมโนนะครับผมจากภาควิชาเทคนิคการแพทย์นะครับผมก็คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมสำหรับนวัตกรรมในวันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เลือดเทียมสำหรับควบคุมอัตราการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงนะครับผม
จุดเด่นของผลงานคืออะไรครับ
จุดเด่นของผลงานของเราก็คือ เราเป็นที่แรกนะครับผมในประเทศเลยนะครับเนาะที่ทำตัวเลือดเทียมนะฮะสำหรับการตรวจตรงนี้นะฮะเนาะเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วของเราดีดีก็คือมันสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับผมแล้วก็สามารถใช้กับ เครื่อง automate หรือว่าเครื่องวิเคราะห์นะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยได้ทุกทุกรุ่นเลยครับผมซึ่งจะแตกต่างจากของของของต่างประเทศนะฮะ
ความจำเป็นในการใช้งาน ตัวเลือดเทียมคืออะไร
ความจำเป็นก็คือในการตรวจทุกทุก test เลยทุกการทดสอบเลยครับในโรงพยาบาลครับมันจะต้องมีการควบคุมคุณภาพการตรวจ นะฮะเนาะซึ่งการควบคุมครับมันจะต้องใช้ตัว วัตถุควบคุมคุณภาพ นะฮะเนาะอันนั้นจำเป็นมากๆเลยนะฮะคือถ้าเราไม่ทำตัวการควบคุมคุณภาพครับเราจะไม่ทราบว่าผลการตรวจของผู้ป่วย ในแต่ละครั้งแต่ละวันตรงนั้นนะฮะมันมีความถูกต้องแค่ไหนนะฮะดังนั้นอ่ะก่อนที่เราจะทำของผู้ป่วยครับเราจะต้องทำตัวสารควบคุมคุณภาพตัววัตถุควบคุมคุณภาพตรงนี้ก่อน นะฮะเนาะก่อนที่จะทำของผู้ป่วย นะฮะ
ซึ่งปัจจุบันในตัวควบคุมคุณภาพเนี่ยโรงพยาบาลทั่วไปก็ใช้วิธีการนำเข้าจากต่างประเทศ
ใช่ครับผมตอนนี้คือเขานำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมใช่ครับผม
ต้นทุนมันก็จะแพงกว่าที่อาจารย์ทำ
แพงกว่า ครับผมก็ของเราก็จะถูกกว่าของต่างประเทศก็สิบเท่าอะครับประมาณสิบเท่าครับผม
มีหลายแห่งที่ใช้ของเราอยู่
อะไรนะครับ
มีหลายสถานที่ไหมคะที่ใช้ของเราอยู่
ครับผมตอนนี้มีมีอ่ามีโรงพยาบาลที่ใช้งานอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าโรงพยาบาลครับผมทั่วประเทศไทยเลยครับผม
แล้วในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานเทียบกับต่างประเทศ
อ่าประสิทธิภาพพอๆกันเลยครับผมเพราะว่าในการเตรียมวัตถุควบคุมคุณภาพตรงนี้ครับผมเราก็ต้องได้มาตรฐานใช่ไหมครับ อ่าทางด้านงานทางด้านฝั่งนี้ครับเราจะใช้ไอ้ตามมาตรฐานของ ไอ เอส โอ ครับผม ไอ เอส โอ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สาม นะฮะเนาะแสดงว่าเพื่อยืนยันว่าตัววัตถุควบคุมคุณภาพของเราอะครับมันมีมันมันมันมีความถูกต้องมันมีความแม่นยำมันมันสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะไปควบคุม แต่ละโรงพยาบาลเราจะต้องมีได้มาตรฐานก่อนนะซึ่งเราได้ทำแล้วนะครับตอนนี้ฮะ
ต่างประเทศเขาเขารู้จักการ
ก็มีมีครับผมมีมีมีบางประเทศนะครับผมที่เขาสนใจนะฮะที่ติดต่อเข้ามานะฮะอย่างเช่นอ่ามีฝรั่งเศสนะครับมีประเทศอ่าพม่าครับผมใกล้ๆบ้านเราก็มีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการจำหน่ายนะฮะจำหน่ายตัวผลิตภัณฑ์ของเราอะครับผมเนาะก่อนที่เราจะไปที่ไกลๆก็เนี่ยฮะประเทศเพื่อนบ้านของเราอะครับผมขนาดของเราอะฮะยังยังไม่มีใช่ไหมครับนะฮะเนาะดังนั้นอะ ประเทศในในอาเซียนตรงนี้ฮะก็ผมคิดว่านะฮะเนาะน่าจะยังไม่มีใช้ครับผมเนาะเราก็จะสามารถ ส่งส่งออกได้นะฮะเนาะครับผม
อาจารย์เปิดเผยตัวเลข ตัวต้นทุนของอาจารย์เทียบกับต่างประเทศ
ต้นทุน
สามพัน
สามพันของเราอ่ะสามพัน
ราคาราคาใช่
ครับราคาสามพันครับ
แต่ว่าต่างประเทศเท่าไหร่
สามหมื่นครับ
ก็คือเราดูประสิทธิภาพ
สิบเท่าครับผม
แต่ประสิทธิภาพ
เหมือนกันครับผม ดีไม่ดีดีกว่าด้วยซ้ำครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือเราเราของเราอะใช้ได้กับทุกเครื่องเลยแต่ของต่างชาติครับมันมันจำกัดเครื่องนะครับผม ก็คือถ้าใช้เครื่องของบริษัทนี้จะต้องใช้ control ของบริษัทนี้เนี่ยครับผมมันไม่สามารถใช้ข้ามข้ามเครื่องได้ข้ามรุ่นได้แต่ของเราใช้ได้ครับผม
งานวิจัยชิ้นนี้ค่ะได้รางวัล
อะไรนะครับผม
งานวิจัยชิ้นนี้ได้รางวัลอะไรคะ
อ๋อได้รางวัลอ่าระดับดีครับผมด้านอ่างานประดิษฐ์ผลงานประดิษฐ์คิดค้นนะครับผม
ในงานอะไร
อ่าในงาน
ในงาน
ในงานวันนักประดิษฐ์นะครับผม
การมีแผนจะพัฒนาให้มัน ภาพที่สุด
ครับผมก็มีกำลังกำลังทำอยู่ตอนนี้เลยครับผมเราจะพัฒนาให้มันให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ
แต่ไม่ได้ว่าด้านไหน
ยังครับผม
แรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนที่ได้รับรางวัลนี้มาจากอะไรครับ
ก็คือ เนื่องจากว่าก็คือผมผมเห็นปัญหามันนะครับเนาะอย่างที่อย่างที่ได้บอกไปอะค่ะก็คือคือมันยังมีข้อจำกัดอยู่ของของของแต่ละการตรวจนะครับบางตรวจก็มีแล้วไอ้ตัววัตถุควบคุมคุณภาพครับบางตัวก็ยังไม่มีเช่นไอ้ตัว อี เอส อาร์ ตรงเนี้ยไอ้ตากระตกตะกอนมันไม่มีอะครับผม คือถ้าอยากให้ผลแลบ ผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการมันมีคุณภาพมันมีความถูกต้องนะครับเราจะต้องทำควบคุมคุณภาพทุกครั้ง นะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมานะฮะสมมุติว่าถ้าเราไม่ทำอะครับผมมันก็จะทำให้ ให้มีปัญหาอย่างเช่นอ่าอย่างที่ที่บอกไปเมื่อกี้ครับผมก็คือถ้าถ้าเรารายงานผลผิดไปอะครับผมจากคนปกติเรารายงานเราตรวจออกมาแล้ว รายงานเขาบอกเออออกผลไปว่าเขาผิดปกติอะครับผมหนึ่งคนไข้ก็ต้องตกใจใช่ไหมครับว่าอ้าว เราไม่สบายเราจะเป็นอะไรไหมฮะสองก็คือ จะต้องทำการตรวจอื่นๆตามมามันก็จะเป็นการเสีย เสียเงินโดยโดยไร้ประโยชน์ใช่ไหมครับเนาะความจริงเขาไม่ต้องตรวจ แต่ว่าพอเรารายงานผลผิดไปฮะเขาจะต้องตรวจตรวจยืนยันตรวจอื่นๆตามมาเรื่อยๆนะฮะเนาะอันเนี้ยมันก็จะเป็นนี่ฮะที่เป็นแรง เป็นอ่า จุดจุดประเด็นที่ทำพัฒนาไอ้ตัวนวัตกรรมตรงนี้ขึ้นมาครับผม ยังมีอีกหลายตัวเลยครับในในห้องปฏิบัติการนะครับที่ที่มันยังไม่มีครับผม
เชิญชวนให้คนมาเที่ยวงานวันไหนก็ได้ ต้องพูดอาจารย์
อ๋อสำหรับบูธของผมนะครับก็บูธอ่า ดี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ดี สิบ ดี ศูนย์ ดี สิบเอ็ด นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับมามาชมผลงานของ นักวิจัยไทยครับเรามีงานแบบที่ดีๆหลายเรื่องเลยใช่ไหมครับเนาะ เยอะมากเลยฮะอยากให้ทุกทุกท่านนะครับมาเห็นนะทุกคนทุกทุกคนนะครับจะได้คิดว่านักวิจัยครับทำวิจัยขึ้นหิ้งเนี่ยไม่ใช่แล้วตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะเนาะตอนนี้คือ พัฒนาให้มันให้มันได้ product ออกมาให้มันได้นวัตกรรมออกมานะฮะ ครับ
อาจารย์ครับ ขออนุญาตเก็บรายละเอียดนะครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
มูลค่าการตลาดที่เรา
อ่ามูลค่าเหรอครับผม
นี่คือ